นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ คุณครู หนู
อ่านักเรียนทุกคนนั่งลงครับ
ค่ะ คุณครู
นั่งลง
ค่ะ ฮะ
บอกให้นั่งไง โอเคนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์กัน อันนะ
เฮ้ยเพื่อนเรียนคณิตศาสตร์กันแล้ว
อ่าใครสามารถตอบข้อนี้ได้บ้าง
อืมครู มันคืออะไรอ่ะ
ใครตอบได้บ้าง
ครูลองหันกลับไปดูสิ
โจทย์นี้นะแม้แต่พีทาโกรัสเนี่ยยังตอบไม่ได้เลย
เออ ตอบตอบตอบ ตอบ
ตอบอะไรคะเด็กหญิงมีน มันต้องเขียนนานขนาดนั้นเลยล่ะคะ เก่งมากค่ะเด็กหญิงมีนอาตบมือให้เร็ว
แปะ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 
โอเคนะ อ่านักเรียนกลับบ้านได้
อุ้ย
นัก
ทั้งนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ไม่ขอบคุณค่ะคุณครู เฮ้ยมันมีเรื่องราวเด็กตายด้วยเหรอ อืมน่าจะใช่เห็นเป็นของเลยนะใช่เป็นน่าจะเป็นปริศนานะใช่ใช่ เราหาคำตอบไม่ได้เลย เฮ้ยเพื่อนแต่ว่ามันมีป้ายประกาศว่า ยายติ๊บอะ ใช่ใช่ใช่ แต่ในป้ายประกาศอะมันมีมันมันมีป้าย
มีชื่อ ป้าชื่อว่า
ว่า
ตีป้าตี
ไปเราไปกันเถอะ
โคตรกลัวเลยอ่ะ
ไปดีกว่า
หนึ่งไป
อะไรอะไรอะไรจังเลยมันแซ่บหลายมากเลยเนาะเพื่อน
นางเด็กคนนั้นฉันจะต้องจับมันมาทำคูณสองได้
คนน่ากลัวเราออกไปดีกว่า
มันเห็นฉัน
เพื่อน เงาอะไรอ่ะ
ไม่ใช่เงาอะไรอ่ะ เออผมสีชมพูชมพูด้วย
สวัสดีจ้ะอีเด็กเมื่อวานซืน
คะหรือว่าคุณยาย
เฮ้ย
หายไปแล้วอ่ะ
ทำไงดี หายไปแล้ว เราควรไปเรียกตำรวจไหมอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อนหันหันหลังมาก่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนกางเกงในมันมันหลุดออกมาใส่ใส่
มันมันเต้นด้วยนะมันคือตัวอะไรอ่ะ หน้าคุณคุณเนาะ
งั้นเราไปเต้นตามเขาไหม
ไม่เอาดีกว่า ฉันกลัว อันเนี้ย ที่ไปโรงเรียนมาครูเคยบอกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวเราไปเตรียมอะไรบางอย่าง
คุ้นๆนะผมสีชมพูด้วย เหมือนในป้ายประกาศเลยอ่ะ
เพื่อนเราเอาคอเราเอาขวานมาจากป้ายเก็บของ
เอามาป้องกันก่อนนะทุบกระจกนี่
ปิดหน้าต่างนี่ดีกว่า
เฮ้ยปิดผ้าม่าน
ป้าเขาเต้นอยู่ดิ
สวัสดีจ้ะอีเด็กเมื่อวานซืน ถ้าเธอแน่จริงเธอก็เปิดประตูมาสิงะ
นี่เปิดเองน่าหลอกยายแก่หน้าควาย
เตรียมเตรียมงาน
มาฉันจะโทรโทรหาครูก่อนนะ ฮัลโหลครู ตืดตืดตืด
<laughs> ไปไป ฉันกระโดดออกทางหน้าต่างก็ได้ปริง
เฮ้ยมันกระโดดลงหน้าต่างไปแล้วว่ะ มาขโมยตู้เซฟบ้านเราด้วย ใช่ใช่ ใช่ทำไงดีอ่ะไม่มีเงินไปโรงเรียนแน่อ่ะ เฮ้ยไม่มีเงินไปโรงเรียนมันหมายความว่าอะไร
หนึ่ง
เฮ้ย
ฉันได้ของมาแล้วฮะฉันจะทำคูณใส่ใส่มันเงี้ย
ไอ้เธอ น้ำโค้กอร่อยไหมอ่ะเออแล้วเสียงอะไรอยู่ข้างนอกอ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ยกลับเข้าบ้านดีกว่าน่ากลัวจัง โอ้ยมันหัวเราะไม่หยุดเลยอ่ะเพื่อน
ฉันทำคูณใสใส่สองพี่น้องนั้นแล้วเงี้ย พวกแกไม่รอดแน่ คนที่จะถอนของได้ก็มีแค่คนเดียวเท่านั้น เงี้ย นั่นก็คือ ยายมาริซ่านั่นเอง เฮ้ย แกเป็นใครน่ะ ฉันถวายร่างให้กับเทพสามตาแล้ว แกไม่สามารถทำร้ายฉันได้
ไม่ไม่
ยาฮ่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 าเปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้นะ
มันเนี่ย มันเป็นยาหมด
เจ้าเป็นอะไรตาย
อ๋อ โดนสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดอะไรก็ไม่รู้ ปล้นของแล้วมาทำพิธี
ไม่ต้องพูด ข้ารู้
เหรอ
ปีศาจตัวนั้นมันคือ ปีมันคือคนเล่นของและของทั้งหมดในตัวมันมันรู้ทุกอย่างมันชำนาญมาก และมันก็ยังสามารถบังคับคน นั่นก็คือเยตำรวจคนนั้นนั่นเอง มันบังคับเยตำรวจคนนั้นจะมาจัดการข้าแต่ว่าข้าก็ใช้วิชาที่ข้ามีจัดการมันไปหมดแล้ว
อ๋อ
นี่ไง มันปล่อยของของมันออกมาแล้วเมื่อกี้เกิดแผ่นดินไหวนั่นไม่ใช่แผ่นดินไหวธรรมดามันเป็นแผ่นดินไหวมันปล่อยของของมันออกมา
อ๋อ
ฉันรู้วิธีถอนของให้เธอนะ
นี่รอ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 
คือเธอต้องกินระเบิดเข้าไป
โอ้โห
ถ้าเธอกินระระเบิดนี้มันจะระเบิดในท้องเธอมันจะไม่ระเบิดทั้งตัวเธอ เธอโดนของพวกเธอโดนของสองคนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเค นั่งลงก่อน นั่งลง เดี๋ยว เดี๋ยวข้าให้แน่นอน คนที่หนึ่ง
อืม
ต่อไปคนที่สอง <laughs> คนที่สองนั่นนะ มันโดนของแรงมาก เพราะฉะนั้นข้าต้องใช้ระเบิดแบบรุนแรง ข้าต้องจุดไฟในระเบิดก่อน ของไหม โอเค ข้าจะถอนของให้เจ้าแล้วนะ ของหายหรือยัง <laughs>
หายแล้ว
โอเค
ฉันจะบอกว่าฉันต้องไปจัดการ
ฉันต้องไป จัดการป้าติ๋มอันนั้น
ป้าติ๋มอันนั้นนั้นได้
ได้
ต้องไปจัดการ
ได้
ได้ได้ ไปลงไปจัดการป้าติ๋มนั้น โอเค มึงตาย